นี่ครับสำหรับผู้ชนะครับ แฟนฉัน
ครับ
อ๋อหลายคนสงสัยสงสัยกับชื่อเรามากเลย เป็นมาไงถึงตั้งชื่อนี้ครับเป็นเพราะอะไร
เอ่อลูกพี่ตั้งให้ไหมครับ
มันมีความหมายมีที่มาไหมครับ
เอ่อ หนังแกชอบหนังชอบดูหนังเรื่องแฟนฉันครับ
อ๋อ แฟนฉันเมื่อวานสิบยี่สิบปีที่แล้ว
แกก็เลยตั้ง ใช่ครับ
วันนี้ตอนที่คู่ชกเราเขาอาชีพสามล้านเนี่ยเรารู้สึกไงตอนนั้น
ก็
ตกใจไหม
ตกใจอยู่ครับ
ดูเหมือนว่าเราเราจะเร่งช่วง กลางๆยกที่สามชุดเดียว
ปลายปลายครับปลายปลายยกสองใช่ครับ
ปลายๆดูเหมือนเร่งชุดเดียวนี่ทำให้เกมชกง่ายขึ้นทั้งหมดตลอดเกมการชกเลย
ครับ ครับ ครับผม
อาวุธไหนครับที่ทำให้มันเป็นจุดเปลี่ยนของเกมอะครับ
ศอกครับฟันศอกข้อแตกครับ
ศอกแตก
ครับผม
แล้วก็คุมเกมคุมสถานการณ์ได้ศอกแตกด้วยแล้วก็ปลายยกสามมาได้ลูกเตะก้านคอ
ใช่ครับ ครับผม ครับ
คิดว่าถ้าเกิดไม่ได้ศอกแตกลูกนั้นในเกมจะออกมาในรูปแบบไหนเนาะ
ก็ ไม่รู้เหมือนกันครับก็น่าจะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ยากกว่านี้ครับ
แต่ว่าหมดสี่ยกทีมงานบนล็อกตะโกนมาอาชีพตรงข้ามเรา
ใช่ครับ
สามล้านตอนนั้นเรารู้สึกไงตื่นเต้นไหมเสียวไหมด้วยยังไง
ครับ ก็ เสียวอยู่ครับ <laughs> เราก็อยากได้ด้วยครับก็เสียว
อืม แล้วก็แล้วก็เสียวเสียวด้วยนะ
ครับผม
ก็พยายามป้องกันตัว
ครับ
จนมาถึงช่วงที่กรรมการจับแต่คู่ชกเราก็บอกเขายังสู้ได้อยู่กรรมการไม่น่าถึงจับแพ้เรามีความคิดเห็นไงบ้าง
ครับ ครับผม ก็ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ก็อยู่ที่กรรมการครับ
อืมอยู่ที่กรรมการ
ครับผม
อยู่ที่กรรมการและมุมมองนะ พอวันนี้ทำสำเร็จแล้วอยากฝากถึงใครบ้างครับ
ก็ฝากถึง ป๋าพรชัยครับ ที่คอยสนับสนุนผมครับก็ขอบคุณมากๆครับ
ครับวันนี้ก็โชว์สวยก็ ยินดีกับชัยชนะด้วยครับแฟนฉันครับผม
ครับผมครับ
ขอบคุณมากครับ